แคปเลยแคปเลย
ยังไม่มาแต่ยังไม่มาเลย
นี่ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
โน้นไม่ใช่
เอา ทางโน้นลูก แม่มีมุก
เอาเรื่องนี้เหรอคะ The Farm เหรอเอา The Farm เหรอ โอเค The Farm นี่มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้รู้ไหม ไหนเปิดหลังคาสิเจ้าไก่จริงเปล่าถ้าดาไก่ทำอะไรอยู่
เจ้าไก่ ยิง ใจออกไข่
ออกไข่ไก่ฟักไข่อยู่แล้วตรงนี้ค่ะมีอะไรอยู่เปิดประตูสิอ้าว goat goat คือ
เจอ
ตัวอะไร
ชี
ตัวอะไร
แพะ
โออะไรนะ
แพะ
แพะภาษาอังกฤษเรียกว่า
แพะ
เฮ้ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า เก
Goat
ฮะ
goat
มี S ป่ะมีหลายตัว
goose
เก่งมาก
goose
นี่นอกจากแพะอยู่ในฟาร์มแล้วนะแพะอยู่ที่บ้านเราด้วยรู้ไหมอะ <laughs> เชื่อปะ
เชื่อ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ นี่น่ารักไหม
น่ารักอะ
น่ารักเปล่า
ของใคร
ของแม่
ของชิเตา
ของเฌอแตมก็ได้ใส่ชุดเหมือนเฌอแตมเลยอะใส่ชุดเหมือนเฌอแตมเลยอะพี่แพะดีจีอะมีเด็ดกว่านี้อีกนะเดี๋ยวแม่นะจะพาเฌอแตมนะไปเต้นกับพี่แพะในฟาร์มแพะที่นิว
ไหน
จะพาเฌอแตมไปเต้นกับพี่แพะในฟาร์มแพะที่นิวซีแลนด์เลยเอาเปล่า
ตอนไหน
ตอนนี้เลยมา
เอาโทรศัพท์มาเหรอ
ใช่ค่ะเราไม่ต้องจะไปฟาร์มแพะนิวซีแลนด์เราไม่ต้องนั่งเครื่องบินนะเราผ่านโทรศัพท์ได้เลยเดี๋ยวเรามาโหลดแอปนี้กันนะคะชื่อแอปว่า DG Dairy Goat นี่เดี๋ยวสนุกแน่นอน โหลดเลย มาแล้วเราโหลดแอปมาแล้วค่ะลูกมาแล้วนะคะ
ยังเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมัดผมแพะก่อน
นี่ <laughs> นั่นคือผมแพ้ของเฌอแตมน่าเอ็นดูเนาะ โอเคค่ะมาแล้วนะคะนี่แอป DG นะคะอันนี้โหลดได้ทั้งที่ App Store และ Play Store นะมาเข้าไปเลย
ดีจี
ฮะเต็ม
การเล่น เรามารู้จักประโยชน์เครื่องดื่มนมแพะดีจีกันเถอะ ดีจีเครื่องดื่มนมแพะชั้นดีจากนิวซีแลนด์
มาแล้วเริ่มแล้วลูก
ช่วยให้ลูกรักเติบโตพัฒนาการสมวัย
พี่แพะน่ากินเนาะนมแพะ
ผลิตโดย Dairy Goat Cooperative New Zealand
โอเค
วิธีร่วมสนุกลุ้นจี้แพะทองคำ
จีแพะน่ารักมากเลยอะ
ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและประกาศผลที่ Facebook DG Smart Mom พร้อมแล้วกด Start ได้เลย
พร้อมไหม
ห้อง
มาไปฟาร์มแพะกันดีกว่าเอาหน้าสวยๆมาใส่แล้ว สวยยังโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเล่นได้เลยส่องที่กระป๋องหรือรูปกระป๋อง DG นะคะส่องที่เป็นรูปก็ได้นะแต่แม่มีนมอยู่แล้วนะคะส่องเลยจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดีจี
เฮ้ย
ดีจี
เฌอแตมนี่เฌอแตมเต้นเร็ว ตีน่ารัก
เออ โอ้โห happy สุดๆโอ้โห
นี่ แพะ happy โอ้โห
ไหนนี่เฌอแตมเหรอ
ใช่สิเอา
และอันนี้คือ
นี่ดูนี้นะ อ่ะ พอหมุนเราหมุนกระป๋องอะ กระป๋องนมอะ มันจะเป็นมุมด้านข้างเฮ้ย
อ๋อเห็นได้รอบๆเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยด้านหลังก็มีอะ
เออโอ
อ๋อ
้ โอ
อุ้ยเดี๋ยวไป้ซูมหน้าเฌอแตมหน่อยสิเอาใกล้ไปจ้ะซูมใกล้ไป ไหนดูหน้าเฌอแตมซิเป็นไง โอ
โอ้โหเทคโน้โลยี
เฮ้ย นี่มันเฌอแตมอะ ยิ้มแป้นเลยอะ เลี้ยงแพะอะจ๊ะ กินนมแพะแข็งแรงเหรอคะ เฮ้ยตรงนี้
ไม่จะจับเอง
เอาแคปเลยแคปเลย
ยังไม่มาแต่ยังไม่มาเลย
นี่ เด็กว่าไม่ได้อะอยู่ไหนอะ
โน้น
เอา
ไม่ได้
ทางนู้นลูก แม่มีมุก
สวยงามโอเคยังกำลังบอกว่ามากินนมกันมาดีนมกันโอเคนะ
แล้วทำไงอ่ะถึงจะได้จี้ทองคำอ่ะ
นี่แชร์ไปที่ Facebook นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แม่แชร์มาแล้วก็มาที่ Facebook นะคะเปิด Facebook เป็นสาธารณะนะใส่แฮชแท็กนี่ DG Dairy Goat AR ซึ่งแฮชแท็กมันจะติดมาเลยนะไม่ต้องพิมพ์เองจากนั้นนะคะใส่แคปชั่นเลิศๆนะคะแล้วเราก็กดส่งรอรุ้นรับตุ๊กตาแพะน่ารักน่ารักนะกับจี้แพะจี้ทองคำแพะค่ะอย่าลืมรีบไปเล่นกันนะคะจะได้ลุ้นรับตุ๊กตาแพะน่ารักน่ารักแบบนี้นะนี่เฌอแตมเอามาแต่งตัวใส่จุกสีชมพูเรียบร้อยนะคะกับลุ้นรับจี้ทองคำแพะนะคะเดี๋ยวแม่จะให้รายละเอียดทั้งหมดไว้ที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ